สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดี FC ช่อง YouTube รวมไปถึง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องครับ พอดีมือกล้องเดินทางมาถึง บึงสามพันเนาะนะครับ มาเห็นงาน เห็นขบวนแห่พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีนะครับ นี่คือขบวนแห่ช้างนะครับ แล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์นั่ง นำขบวนเลยนะ ช้างทั้งหมด 29 เชือกนะครับ เป็นงานหยังคือมายิ่งใหญ่แท้มือกล้อง หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะนะครับ เป็นงานนมัสการเจ้าพ่อ บึงสามพันนะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปี ของอำเภอบึงสามพันนะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่โอ้แวะกินด้วย แวะเติมพลังด้วย น่ารักจังเลย <laughs> ดีนะไม่เอาไปทั้งถุง <laughs> เนี่ยมาอีกแล้วโอ้ เป็นลักษณะคล้ายๆช้างเผือกเลยพี่น้อง เชือกนี่นะครับ โอ้เป็นงาน
รถมอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่ป่ะ
เป็นงานยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับ เป็นงาน นมัสการนะครับ หลวงพ่อบึงสามพันนะครับ พอดีเดินทาง ตามอีหลาอุ๋งอิ๋งตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป อำเภอหล่มสักอุ้ย <laughs> เอาซะละ เอาซะละ เอาซะละเอาซะละ <laughs> นอน แต่ว่าตามถนนมันก็ฉีดน้ำให้อยู่ดอกพี่น้องนะครับ เป็นงานยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องขบวนพูนเป็นกิโลเลยนะครับ
5 โมงเย็นนะครับแดดร่มลมตก6 โมงเย็นไปดูความสง่างามแสงสีเสียง แสงสีเสียงอันยิ่งใหญ่
อ๋อตอนแรกมันจะมีงานแสงสีเสียง
ว่าการอำเภอ
โอ้ย
ไม่ยากสำหรับนายก
เชือกเล็กๆก็มาเขาด้วยนะ
นายอำเภอสมตรงหนองหนูน้อยท่านเป็น
ปึ๊บ
ผู้มีสติปัญญาเฉียบ
ปื๊ดหมดละ ตัวน้อยอยากสงสัยตัวน้อยอยากกินน้ำ <laughs> หมดแล้วนะแวะเข้ามาเลยอ่ะ
ใหญ่กว่าปีที่แล้วครับใหญ่กว่าปีแล้วยืนยัน
หนักหนักหนัก
ปีที่แล้ว
น่ากินกล้วย
สมพงษ์ของหนูน้อยและคณะทำงานเราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องจะประคองกันไป
หมดแล้ว
ว่าอย่างไรว่าตามกันสำนึกมั่นมุ่งเน้น
หมดแล้วลูก
ขอบคุณครับหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสัมพันธ์อำนวยความสะดวกนะครับ
เป็นงานยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับมือกล้องก็ถือโอกาสแวะท่องเที่ยวไปในโตเนาะ ครับเพราะว่าเดินทางผ่านมา
บึงสัมพันธ์ของเรา
เป็นขบวน
ดูแลเดิน
ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการอีหลีนะครับ
ท่านนายอำเภอก็ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
เป็นงานแห่ นะครับเป็นงานแห่
ใครไม่เคยเห็นนายอำเภอนะครับ ดูได้เลยครับใส่หมวกใหญ่ๆใส่ชุดผ้าไทยกางเกงสีขาวนะครับนั่นคือนายท่านสมพงษ์ทองเรือนุ้ยเป็นผู้นำทำของ
หลวงพ่อบึงสามพันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี แห่
สร้างงานนี้ให้ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้
พระพุทธรูปพระประธานนี่หลายแห่งพี่น้อง
อลังการงานสร้าง
ครับ
งานช้างครับเมื่อเช้านี้
งานช้างจริงๆนะครับยอมรับว่างานช้างจริงๆนะครับเนี่ย
อีก29องค์สวยงามปู่ลูกแกดี
ช้าง29องค์นะพระช้าง 29 เชือกนะครับ
อลังการภูมิใจมากครับ เราได้ขึ้นสวรรค์
แต่ว่าพระพุทธรูป
เหมือนกับเทวดา
พระใหญ่เนี่ยไม่รู้กี่องค์นะครับ
นั่งบนหลังช้างเทวดานั่งบนหลังช้าง
สวัสดีครับผู้ใหญ่พระกี่องค์ครับ
ฮะ
เป็นพระประธานหรือเปล่า
ใช่ครับ
กี่องค์ครับทั้งหมดเนี่ย
มันผมก็จำไม่ได้
แล้วเอาไปจะเอาไปไหนกันน่ะ
ไปที่อำเภอเนี่ยครับ
แล้วจากอำเภอแล้วจะเอาไปไหนต่อ
ไม่ก็ไปที่วัดปู่ด้วงพอเสร็จงานที่อำเภอ9 วัน 9 คืน
เหรอ
ครับที่ไป
แล้วก็เอาไปประจำตาม อำเภอต่างๆใช่ไหม
ไม่เขาเอาไปที่วัดสำนักปู่ด้วงยาดีที่
รวมทั้งหมดเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ เพราะเขาหล่อจากที่นั่น
วัดอะไรนะ
ปู่ด้วงย่าดี
ปู่
ปู่ด้วง
ด้วงย่าดีอยู่ที่ไหนครับ
ครับ อยู่เขาลวกอ่ะ
เขาลวกใช่ไหม
ออกจากหนองแดงไป ประมาณ
อ๋อ นี่เหมือนกับเอามาสมโภชเหมือนกันเถอะโอ
ใช่ครับมาสมโภช้
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่
ครับผมครับผม
ยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการนี่หลีพี่น้องนะครับ ก็คือพระนี่ก็จะไปไว้วัดเดียวเลยนะครับ พระจะเอาไปไว้ วัดเดียวเลยนะครับ อู้หลายอีหลีนะครับนี่ เป็นงานนมัสการ หลวงพ่อบึงสามพันนะครับ แต่ว่าจะมี นี่ไงคือหลวงพ่อบึงสามพันนะครับ องค์อีหลีนะครับที่พี่น้องชาว อำเภอบึงสามพันแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงให้ความนับถือนี่นะครับนี่นะครับนี่เป็นขบวนนี่เป็นรถแห่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อบึงสามพันนะครับ องค์นี้เลยนะครับ หลวงพ่อบึงสามพันนะครับ พามาเบิ่งเนาะหลายคนบ่เคยเห็นบ่เคยหูนะครับนี่ เป็นงานใหญ่อีหลีไหมพี่น้องนะครับนี่ คุณนะขบวน ก็คือหัวขบวนก็คือตรงช้างนะครับ พี่น้อง หัวขบวนอยู่ตรงช้างนะครับ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะของอำเภอนะครับเป็น แต่ว่า ขบวน แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ อลังการนะครับ ขบวนยาวอีหลีเลยพี่น้อง นี่ก็มีขบวน ของแต่ละน่าจะเป็นแต่ละหมู่บ้านหรือจังไหนได้สิพาไปเบิ่งนะครับ ก็บ่มีดนตรีบ่มีหยังแห่นำเลยพี่น้อง ก็พากันเดินขบวนไปแนวนี้เลยนะครับ อุ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ ฮ้อนก็ยังม่วนกันอยู่นะครับ สวัสดีครับ โอ้ สุดยอดเลยคุณแม่ โอ้ ขบวนข้างหลังคือม่วนแท้ สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าม่วนหยังกันเนาะ ขบวนข้างหลังเนาะนะครับ ยิ่งใหญ่อีหลีพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการงานช้างเลยนะครับ เพราะว่ามีช้างนำขบวนนะครับ งาน
โอ้ ถ้าไม่สู้เราไปนานแล้ว นี่สู้นะเนี่ย ให้นิ้วกาน้ำอยู่ เป็นลมไปแล้ว ไปแล้ว ก้าวขาไม่ออกแล้วเนี่ย
เป็นงานประจำอำเภอนะครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ยิ่งใหญ่แฮงแหมนะครับ สู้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 ทุกคนเลย สุดยอดเลย เป็นผมเป็นลมไปแล้วพี่น้องเอ้ย คนนะ โอ้ย คุณนะ โอ้ แต่พอเขาเจ้ายืนอยู่หม่องนี้ หม่องนี้มันมีสะพาน มันมีฮ่ม สะพอ สวัสดีครับ ผมขอถามนิดนึง ตรงนี้ชื่องานเต็มๆ ชื่องานอะไรนะครับ
งานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันครับ
อ๋อ เป็นงานสมโภชเลยใช่ไหมครับ เป็นงานประจำปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ จะมีทุกปี
ใช่ค่ะ ปีนี้จัดปีที่ 2
ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วครับ โอ้ แต่ว่าพอดีผมผ่านมาแล้ว เห็นแล้วยิ่งใหญ่มาก เห็นช้างด้วยทางหน้านำขบวน 29 เชือก
ปีเลย
อ๋อ จะมีทุกปีเลย เป็นปีที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นจัดเป็นงานสมโภชนะครับ เป็นงานสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันนะครับ อู้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งขบวนเด้อ ว่าแม่น
ด้วยกันความเป็นระเบียบ
อู้ นั่นน่ะ สู้แฮงทนแฮงอีหลีพี่น้อง สู้สู้ แต่ก็ดีอยู่ เพิ่นมีน้ำเนาะ มาหดถนนให้นะครับ ก็พอได้คลายฮ้อนนะครับ นี่ อ๋อ น่าจะเป็นขบวนแห่ของแต่ละหมู่บ้านแต่ละ อบต. นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ หลังจากที่เฮาฮู้ชื่อแล้วว่างานหยังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า มาเบิ่งขบวนแห่ของแต่ละ อบต. แต่ละหมู่บ้านกันนะครับ